สื่อการนำเสนอเรื่องการปลูกพืชสมุนไพร ม.1 เสนอ ครูอาภรณ์ ผลไม้ จัดทำโดย เด็กหญิงวัลภา บุญสง เลขที่7 และเด็กหญิงฝนทิพย์ ไกรทอง เลขที่24 โรงเรียนบ้านทุ่งศาลา คำนำ รายงานการปลูกพืชสมุนไพรเป็นส่วนหนึ่งของวิชาการปลูกพืชชั้น ม.1 โครงการปลูกพืชสมุนไพร พืชสมุนไพรชนิดนี้มีชื่อว่ากระชาย มีสรรพคุณทางยานานับประการ จึงได้ชื่อในวงการแพทย์ไทยว่าเป็นโสมไทย เนื่องจากกระชายกับโสมมีความคล้ายคลึงกันอย่างเช่น สรรพคุณในด้านการบำรุงกำลัง และเสริมสมรรถภาพทางเพศ ซึ่งเป็นลักษณะเด่น ของสมุนไพรทั้งสองชนิด ทั้งกระชายและโสมต่างก็เป็นพืชที่มีส่วนสะสมอาหาร ที่เป็นยาอยู่ใต้ดิน เหมือนกัน แถมยังสามารถเรืองแสงในที่มืดได้อีกด้วย และในเรื่องของลักษณะคล้ายกับมนุษย์ เหมือนกัน ซึ่งบางครั้งอาจจะเรียกว่าโสมหรือโสมคน และเรียกกระชายว่านมกระชาย เนื่องจากกระชายมีลักษณะที่คล้ายคลึงกับนมผู้หญิงนั่นเอง และบางครั้งก็ดูคล้ายคลึงเพศชาย จึงเกิดความเชื่อที่ว่ามันน่าจะมี ส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องของเคมีทางเพศ สารบัญ 1 คำนาม 2 สมุนไพรคืออะไร 3 ประโยชน์ของ พืชสมุนไพรคืออะไร 4 ตัวอย่างสมุนไพร 5 สรรพคุณของพืชสมุนไพร 6 วิธีการปลูกพืชสมุนไพรที่นักเรียนสนใจ 7 ประวัติเจ้าของผลงาน สมุนไพรคืออะไร สมุนไพรหมายถึง ผลิตผลทางธรรมชาติได้จากพืชที่ใช้เป็นยาหรือผสมกับสารอื่น ตามตำรับยาเพื่อบำบัดโรคบำรุงร่างกายหรือใช้เป็น ยาพิษ หากนำเอาสมุนไพรตั้งแต่สองชนิดขึ้นไปมาผสมรวมกัน ซึ่งจะเรียกว่ายา ประโยชน์ของ การปลูกพืชสมุนไพรคืออะไร การปลูกกระชายเป็นทางเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่ต้องการสร้างรายได้เสริมหรือรายได้หลักในช่วงหลักการ ระบาด ของโควิด-19 เพราะกระชายเป็นพืชที่ปลูกง่ายทนทานต่อโรคและแมลง รบกวน หากดูแลจัดการ อย่างเหมาะสมจะสามารถเก็บเกี่ยวกระชายได้ประมาณ 2-3 ครั้งต่อปีส่งผลให้มีรายได้ ตัวอย่างพืชสมุนไพร คือกระชาย
สรรพคุณของพืชที่นักเรียนสนใจ กระชายขาว หรือกระชาย เป็นสมุนไพรที่มีการใช้กันมาอย่างยาวนานและนิยมมาประกอบอาหาร ซึ่งมีสรรพคุณทางการแพทย์แผนไทย เช่น เป็นยาอายุวรรณะ บำรุงร่างกาย กระตุ้นระบบการไหลเวียนโลหิต และระบบการย่อยอาหาร ลดอาการท้องอืด ท้องเฟ้อ เสริมสมรรถภาพทางเพศ เป็นต้น ตามตำรับยาไทยกระชายช่วยขับลม ลดอาการท้องอืดท้องเฟ้อ แก้มวนท้อง รักษาโรคในปาก เช่น ปากเปื่อย ปากเป็นแผล ปากแห้ง ช่วยขับกระดูกขาว ขับปัสสาวะ และช่วยโรคบิด การแพทย์พื้นบ้าน ใช้บำรุงกำลัง บำรุงกำหนัด แก้กามตายด้าน กระชายดำ สมุนไพรบำรุงกำลัง วิธีการปลูกพืชสมุนไพรที่นักเรียนสนใจ การเตรียมดินเพื่อปลูกกระชาย กระชายเป็นพืชที่ชอบดินสูง มีอินทรีย์สูง ระดับน้ำได้ดี การเตรียมดินให้เหมาะสมจึงมีความสำคัญ โดยควรไถพรวนดินให้ลึกประมาณ 15-20 เซนติเมตร ใส่ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมักลงไปประมาณ 1-2 กิโลกรัมต่อหลุม จากนั้นจึงยกร่องให้สูงประมาณ 10-15 เซนติเมตร 2. การเตรียมต้นพันธุ์ ต้นพันธุ์กระชายที่ดีควรมีอายุประมาณ 3-4 เดือน มีลำต้นอวบ แข็งแรง ไม่มีโรคและแมลงรบกวน การปลูกกระชายสามารถทำได้ทั้งแบบใช้หงายและใช้ต้น การลงมือปลูกกระชาย การปลูกกระชายแบบต้นหงาย ให้วางหงายลงบนร่องปลูก โดยเว้นระยะห่างระหว่างต้นประมาณ 10-15 เซนติเมตร จากนั้นกลบดินให้มิดเงา การปลูกกระชายแบบใช้ต้น ให้ปักต้นกระชายลงบนร่องปลูก โดยเว้นระยะห่างระยะหว่างต้นประมาณ 30 เซนติเมตร จากนั้นกลบดินให้มิด เตรียมใส่ปุ๋ยในขั้นตอนต่อไป ประวัติเจ้าของผลงาน ชื่อ เด็กหญิงวัลภา บุญสง เลขที่7 ชั้น ม.1 และเด็กหญิงฝนทิพย์ ไกรทอง เลขที่24 ชั้น ม.1 ศึกษาอยู่โรงเรียนบ้านทุ่งศาลา